ดีค่ะก็ตั้งแต่วางแผนก่อนวางด้วยก็มีแต่คนบอกว่าจะรอซื้อแล้วพอวางเสร็จทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยหาซื้อยากมากอะไรอย่างเงี้ยแบบขายค่อนข้างดีก็รู้สึก happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้แรงสุดเท่าที่เคยถ่ายมา
ไม่นะไอรู้สึกว่า ทุกปีของไอจะมีอะไรที่พิเศษออกมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแบบสำหรับการถ่ายชุดว่ายน้ำซึ่งไอไม่ได้ถ่ายมาแล้ว4 ปีไอก็รู้สึกว่ามันนานพอสมควรแล้วแต่ก่อนหน้านั้นถามว่าแรงไหมที่ไอเคยถ่ายมาเมื่อแบบครั้งก่อนมันก็มีความแรงในตัวเพราะว่าช่วงอายุวัยทุกอย่างความสาวความแซ่บมันก็มีอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นความแซ่บแบบผู้ใหญ่แล้วก็ด้วยความที่เป็นหนังสือแพรวแพรวเขาจะมีความใสแต่อันนี้เนี่ยต้องการปรับเปลี่ยนให้ดูเป็นแฟชั่นมากขึ้นก็รู้สึกว่าเอ้ยทุกคนพยายามร่วมมือกันนะคะก็เราจะมี reference มาแล้วก็แบบสไตลิสต์ก็ไม่รู้ว่าเราจะสามารถได้ขนาดไหนแล้วบอกเฮ้ยได้เราไม่ได้ถ่ายบ่อยๆโอกาสถ่ายอีกเรายังไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่เราอาจจะไม่ถ่ายเราก็ได้เพราะฉะนั้นแบบเฮ้ยไอเป็นคนทำงานเต็มที่แล้วไม่ต้องถามถึงพี่แบงค์พี่แบงค์ก็บอกว่า พี่ก็เป็นคนเต็มที่เหมือนกันดูจากงานเขาทุกอย่างเขาเป็นคนเต็มที่เพราะฉะนั้นเราสองคนมาเจอกันมันเหมือนแบบทุกอย่างมันลงตัวมากอ่ะเราไม่ต้องมาแบบขอโทษนะครับขอโทษนะคะแล้วค่อยแบบถ่ายแบบด้วยกันคือมาถึงแล้วแบบกว่าจะเดินทางไปถึงมันก็ 3-4 โมงแล้วอ่ะทุกคนรีบแต่งหน้าแล้วก็แบบถ่ายโดยที่ใกล้ชิดกันได้โดยที่แบบไม่ต้องมาเขินคือเราไม่มีความเขินกันเลยมันเหมือนทำงานจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าพี่แบงค์ก็คือถ่ายแบบเซ็กซี่ครั้งแรกด้วยประกบกับเราด้วยมันทำให้ภาพยิ่งแรงด้วย
ใช่คือไม่คิดว่าจะถ่ายงานกับผู้ชายด้วยซ้ำอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ถ่ายกับผู้ชายแต่แบบ ด้วยทุกอย่างค่ะไอรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่ดูเป็นแฟชั่นแล้วก็สวยทำให้คนดูแล้วรู้สึกอยากไปทะเลอยากใส่ชุดว่ายน้ำชุดนี้อะไรอย่างงี้มากกว่า
ค่ะพอกระแสตอบรับออกไปได้แบบว่าคุยกับพี่แบงค์ไหมว่าเฮ้ยกระแสเป็นอย่างนี้นะพี่แบงค์
เรายังไม่ได้คุยกันเลยว่าออกมาเป็นยังไงแต่เคยคุยกันว่าก่อนหน้านี้ ปรึกษากันว่าเอ้ยสรุปรูปไหนจะเป็นปกนะเพราะว่าทางทีมงานก็ยังไม่ชัวร์แล้วก็มีส่งรูปให้ดูว่าเฮ้ยพี่ว่ารูปนี้น่าจะเป็นปกนะแล้วถามว่าพี่แบงค์โอเคไหมพี่แบงค์บอกว่าหน้าพี่ยังไงก็ได้แต่ขอหุ่นไว้ก่อนคือแบบพี่แบงค์เขาแบบเป็นห่วงหุ่นเขามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพออกมาโดยส่วนรวมแล้วชอบไหมครับ
ไอชอบมากนะไอชอบค่ะ
ค่ะพูดถึงหุ่นต้องแอบโฟกัสนิดหนึ่งที่บอกว่าห่วงอ่ะพี่แบงค์ห่วงหุ่นอ่ะห่วงส่วนไหนพิเศษ
พี่แบงค์เหรอ
อือหือ
เขาจะแบบ เกร็งหน้าแล้วก็เกร็งกล้ามเพราะว่ากล้ามเขาจะได้แบบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นแนวนั้นมากกว่า
ก็จะเป็นเหลอหล่อหนึ่ง
ใช่เขาแบบไม่ได้นะทุกรูปเขาจะต้องแบบมีซิกแพคที่สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบเรา
แสดงว่าต่อไปดีกรีความแรงการถ่ายอย่างนี้ก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆ
มันไม่ได้หมายความว่าต้องแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะคือ ถ้ามาอยู่ที่คอนเซปต์อะ เราไอรู้สึกว่าอันนี้ที่ไอ แบบว่าตกลงถ่ายอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นพี่แบงค์ด้วยแล้วรู้สึกว่าพี่แบงค์เขาดูเป็นมืออาชีพแล้วเขาก็เป็นคนตั้งใจทำอะไรแล้วบวกกับหนังสือแพรวด้วยทุกอย่างมันรู้สึกว่าแล้วทำไมจะไม่ถ่ายแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆค่ะโอกาสตอนแรกกะจะไม่ถ่ายแล้วด้วยซ้ำเพราะรู้สึกว่าก็เคยถ่ายมาแล้วแต่อันนี้ก็เป็นความแปลกใหม่เกิดขึ้นในหนังสืออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแล้วแปลกใหม่เกิดขึ้นในชีวิตเราด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็สมควรถ่ายแต่ไม่จำเป็นว่า จะต้องถ่ายทุกปีพอไอไม่ใช่เป็นคนที่ถ่ายอะไรทุกปีอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องแรงกว่านี้ไหมมันอยู่ที่คอนเซ็ปต์ค่ะ
อย่างพี่แบงค์กังวลหุ่นแล้วเราล่ะคะตอนถ่ายมีกังวลอะไรเป็นพิเศษ
กังวลหุ่นกังวลหน้ากังวลทุกอย่างเลยแบบก็ไม่ได้ถ่ายมานานก็รู้สึกว่าถ่ายทั้งทีก็อยากให้ออกมาดูดีแล้วก็รู้สึกว่ากลัวแพ้พี่แบงค์ ผู้จัดการบอกว่าเธออย่าแพ้พี่แบงค์นะเพราะว่าพี่แบงค์เขาดูแซ่บมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบหรอเราต้องทำยังไงอะไรเงี้ยก็คือฟิตหุ่นค่ะเพราะว่ารู้ว่าพี่แบงค์เขาน่าจะแบบคนที่หุ่นดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ แต่จริงๆอยากมีกล้ามท้องอยู่แล้วก็พยายาม sit up sit up อะไรเงี้ยเพื่อให้แบบมีบ้างอะไรเงี้ยแต่มันก็ขึ้นยากอะขึ้นยากอะก็แต่ก็คือณตอนนั้นก็ถือว่าวิ่งทุกวันก็คือดูเป็นกล้ามมากขึ้นแบบดู
แล้วมีไหม
firm อะค่ะช่วงนั้นแบบวิ่งทุกวันเป็นเวลาเดือนหนึ่งอะไรเงี้ย
ปีนี้จะมีให้เห็น
ก็นี่ไง
ไม่จะรับอีกไหมอะไรอย่างงี้
อุ้ยไม่หรอกค่ะเพราะไอรู้สึกว่าชุดว่ายน้ำอ่ะมันต้องเป็นอะไรที่คนเห็นบ่อยๆก็เบื่ออะไรเงี้ยค่ะก็มันขึ้นอยู่ที่คอนเซ็ปต์ด้วยแล้วบางทีแต่ละหนังสือเนี่ยภาพที่ออกมามันก็จะไม่เหมือนกันพอเราได้ถ่ายเล่มใหม่ๆเจอกับทีมงานใหม่ๆมันก็เหมือนเป็นงานใหม่ๆของเราอย่างนั้นนะค่อยน่าสนใจแต่ถ้าอะไรเดิมๆที่เราเคยทำแล้วเราคงไม่ทำอะค่ะ
คิดว่าแรงสุดหรือเปล่ากับการถ่ายครั้งนี้ของเรา
แรงเพราะมีผู้ชายค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ไอ้ก็จะมีโพสต์แบบคนแรกๆมันที่แบบ topless แบบหันหลังแบบคือณตอนนั้นทุกคนก็บอกแรงมากอะไรเงี้ยคือมันเป็นวิวัฒนาการของแฟชั่นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็คือเป็นคนที่ถ้าสไตลิสต์อยากให้ทำอะไรไอ้ก็ยินดีถ้าคิดว่ามันเป็นความใหม่เกิดขึ้นในวงการอะไรเงี้ยเพราะว่าถ่ายแฟชั่นบางทีก็ตันนะมันไม่รู้จะทำท่าอะไรโพสท่าอะไรทุกคนก็ช่วยกันพยายามอยากให้มันดูใหม่ที่สุดให้คนซื้อแล้วแบบรู้สึกคุ้มที่สุดกับการซื้อหนังสือเล่มนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ไอ้ขออนุญาตถามครับมีกระแสล่าสุดว่าเราเป็นคนชอบดูดวงแล้วจะดูเกี่ยวกับเรื่องเนื้อคู่มากๆรู้สึก
ไอเป็นคนที่ถ้าเพื่อนดูอ่ะไอจะนั่งเฉยๆไอรู้สึกว่าเหมือนตัวเองพลาดอะไรไป <laughs> เราจะรู้สึกว่าแบบหรอแต่เป็นคนดูแล้วไม่ได้เชื่อขนาดนั้นน่ะ ดูเสร็จแล้วจะลืมแต่ชอบดูกับเพื่อนเพราะให้เพื่อนจำอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแต่ถามว่าดูเรื่องคู่แต่อาจจะถามเรื่องงานก่อนอันดับแรกแล้วพองานเสร็จพอเขาบอกดีดีดีก็ไม่รู้จะถามอะไรก็จะแบบแล้วคู่ล่ะคะอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
แล้วเป็นยังไงคะ
แล้วบอกว่าอะไร
มีค่ะพอดูบอกเอ้ยมีไม่อาภัพคู่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่มันยังมาไม่ถึง
ต้องรออีกนานแค่ไหน
29อะไรเงี้ยอีก2 ปีอะไรเงี้ยค่ะ
นี่คือเจอหรือว่าแต่งคะ
ไม่ทราบแต่ไอ้ว่าถ้าอีก2 ปีแต่งก็อาจจะเร็วเกินหรือเปล่าไม่รู้แต่ มีหมอดูบางคนบอกว่าได้แต่งไอ้บอกเร็วไปไหมคะเขาบอกอ้าวก็ถูกใจมากไงแล้วบอกเอาแค่เจอหนูคู่ก็พอมั้งอะไรเงี้ยอีกสัก2 ปีอะไรเงี้ยเพราะเขาบอกว่าคือคนเรามันอยู่ที่ไม่รู้ว่าไม่ได้งมงายนะแต่ถ้าตอนนี้เข้ามาแล้วถ้าเราคิดว่าดีก็ไม่ใช่ว่าไม่คบเพราะว่าหมอดูบอกว่าช่วงนี้ไม่ใช่อะไรเงี้ย แต่ก็ดูไปเรื่อยๆเล่นๆอ่ะไม่ซีเรียสมากเรื่องดูดวง
หมอดูบอกไว้ไหมคะว่าจะเป็นรูปพรรณสันฐานยังไงเข้ามาวิธีไหนอะไรอย่างนี้
ไอชอบดูดวงเพราะว่าแต่ละคนพูดไม่เหมือนกันอะไรก็จะขำอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าจะชอบแบบอ้าวคราวที่แล้วยังบอกอย่างนี้อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนแบบขำๆกับเรื่องนี้มากกว่าค่ะไอคิดว่าเรื่องเนื้อคู่มันก็คงออกมาแบบที่ เราแบบว่าชอบมั้งเพราะถ้าไม่ชอบเราคงไม่มองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วช่วงนี้อะคะมีใครเข้ามาแบบว่าขายขนมจีบอะไรบ้างแล้วหรือยัง
มันก็มีบ้างแต่แบบคนสมัยนี้เนาะมันเพื่อนเยอะผู้หญิงเยอะผู้ชายเยอะมันก็จะแบบมากันเป็นเพื่อนๆมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
เลือกมากขึ้นไหมคะตอนนี้
เลือกมากขึ้นไหมก็เลื่อนค่ะเลือกมาตลอด <laughs> ก็มันก็เลยอยู่อย่างเงี้ยพอเลือกมาตลอดอะไรเงี้ยก็ไม่รีบร้อนค่ะเพราะว่าโชคดีมีเพื่อนเยอะเพื่อนดีอะไรเงี้ยก็ไม่รู้สึกขาดอะไรเพราะว่าถามว่าตอนนี้ผู้หญิงโสดเยอะไหมเยอะเพื่อนไอ้แบบโสดเยอะมากจนทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้แปลกอะไรกับการที่เราโสดอะไรเงี้ย ใช่ผู้ชายก็เป็นเกย์กันหมด <laughs>
โอเคค่ะ